ใช่ไหม อยู่ครับอยู่ สวัสดีครับนะวันนี้พบกับผมชัดไซล่าปันปาสุโขทัยพลัดถิ่นนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมานั่งยิงปลาครับตั้งแต่ห่างหายไปนานนะครับ โอเค ไหนๆก็ขึ้นพุ่มแล้ว รวมกันติดตามลุ้นด้วยกันนะครับ ปลาแรดครับ ไม่เห็นจังหวะยิงนะครับกดไม่ทัน กดกล้องไม่ทันครับ น่าจะยังอยู่ ใช่ไหม อยู่ครับอยู่ ก็ถือว่าไซส์สวยครับ เนี่ยอะไรนะ ตัวสวยครับ เกือบไม่ได้ยิงนะครับ เปิดกล้องไม่ทันด้วย ติดจริงนะครับ กลางตัวพอดี ไม่หลุดแน่นอนครับ โอ เค ผมขออนุญาตลงไปเอาก่อนนะครับ ไม่ต้องลงน้ำครับวันนี้ โอ้ติดกิ่งเดียว เกือบย้ายพุ่มแล้วครับเนี่ย นะครับ ไอ้น่าจะโลกว่าๆเนี่ย ขึ้นมา แบบอยู่ๆก็ขึ้นครับ เลยกดเปิดกล้องไม่ทันครับต้องยิงก่อนครับเอาตัวก่อนครับ พอน้ำเริ่มลงนะ โอเคครับเดี๋ยวให้ดูกันชัดๆอีกทีครับ ครับ แรดครับ พอได้กับข้าวแล้วครับ รอตั้งนานครับจริงมีตัวใหญ่กว่านี้ตัวหนึ่งครับ แต่ผมยิงไม่ทัน แล้วมันก็หายไปเลยครับจนตอนนี้น้ำเริ่มลงอยู่ๆตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาครับ เกือบจะย้ายพุ่มแล้วก็เกือบอดนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่ครับน่าจะโลกว่าๆนี่ครับ คราวนี้ครับ นี่ครับ ขึ้นด้านข้างพอดีครับ เต็มครับกลางตัว วันนี้ทำงานครับเนี่ย4 มิล ลูกดอกหัวพอกบางเทครับ กระสุนแห่งอโยธยา ทำงานครับวันนี้ เราลองชั่งกันดูครับ จะได้เท่าไหร่น่าจะโล กว่า เอ้ย เกือบโลครึ่งครับ โลสี่นิดๆครับ เนี่ย แดด เนี่ย เกือบโลครึ่งครับ ได้กับข้าวแล้ว โอเคครับ คิดว่าคงต้องย้ายพุ่มครับเพราะว่า น้ำมันเริ่มลงแล้ว ลองไปนั่งพุ่มอื่นดูครับเผื่อจะมีตัวตรงนี้ไม่นานแล้วครับเป็นชั่วโมงแล้วไม่มีขึ้นเลยมีตัวนี้โผล่มา ดวงถึงคาดครับ เป็นกับข้าวให้ผม นะ โอเคครับ งูสิงนะครับ ใหญ่มากครับ สิงหางลายครับ ตัวใหญ่กว่าแขนครับเนี่ย ตอนแรกคิดว่าจงอางครับมันไล่นกอยู่ ติดพรบนะครับตัวนี้ยิงไม่ได้ แต่เล่นเอาเสียวแล้วครับดูตัวครับ โคตรใหญ่ครับ ทางใครทางมันครับหากิน ไปทางนู้นนะไม่ต้องมาหากู <laughs> ไอ้สัตว์ เหี้ย ตัวใหญ่กว่าแขนนี่ครับ เข้ามานะเอามางี้กูยิงนะเอาจริงพรบก็พรบนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ โอ้โห ตอนแรกคิดว่าจงอางจริงนะครับเนี่ย เพราะหางมันลายๆเหมือนกัน แต่ดูหัวแล้วไม่ใช่ครับงูสิง แต่โคตรพ่อโคตรแม่สิงนะครับ เป็นแขนนะครับ ลำตัวขนาดใหญ่นะไม่ใช่ความยาว แล้วก็เสือกลงมาข้างๆที่พุ่มที่นั่งด้วยเนี่ย เฮ้ย แขวนปลาไว้ตรงนี้เลยเนี่ย ยังเลื้อยมาตรงนี้พอดีเลยไปไหนแล้วไม่รู้ เลื้อยไปทางที่เราต้องเดินออกด้วยสิ งามไส้แล้วครับ พี่น้อง แต่ไม่เป็นไรครับเป็นงูสิง น่าจะกลัวเรา ตกลงปลาก็ไม่ต้องได้ยิงนะครับระแวงงูครับ ใครเคยเจอแบบผมบ้างเนี่ยนู่น ไปซัดนกแล้วครับนู่นครับไล่นกอยู่นะครับ นกปากครับร้องอยู่นะครับ มันไล่อยู่รอบนึงนะเมื่อกี้ ไล่อยู่บนต้นไม้นี่เลยครับเนี่ย พุ่มสองพุ่มเนี่ยโดดข้ามเลื้อยข้ามไปพุ่มไปแล้วก็ลงมาตรงข้างผมเนี่ย โอ้นู่นครับ มันตามไปกินตรงนู้นนี่ครับนู่นครับ บอกก่อนครับ จะเข้ามาใกล้นะ พ่อซัดไม่เลี้ยงครับ พรบไว้ทีหลังครับเอาชีวิตไว้ก่อนครับพรบคุ้มครองงูไม่คุ้มครองคนให้มันรู้ไปครับ ครับวันนี้เรามาปิดคลิปกันดีกว่าครับ จากที่ ยิงปลาได้มาตัวหนึ่งแล้วก็มีเรื่องหวัดเสียว ก็มีงูครับงูมาไล่กินนก ข้างๆพุ่มที่เรายิงเลยครับ ดีมันเป็นงูสิงครับแต่ใหญ่มากครับ ผมว่าใหญ่กว่าข้อแขนนะครับตัวใหญ่จริง สิงหางลายครับ ผลงานเราวันนี้ครับก็ได้กิน นี่ครับ ปลาแรดเหมือนเดิม ก็ที่ชั่งไปก็ประมาณโล 4ครับ แต่กับข้าวกลับบ้านแล้ววันนี้ นานมากแล้วครับที่ผมไม่ได้ออกมายิงปลาอยากยิงแย่ครับแต่มันทั้ง งานประจำด้วยแล้วก็ เรื่องโรคระบาดโควิดนะครับ เราทำให้เราออกมาหาที่ยิง ยากหน่อยครับไม่ค่อยมีเวลา วันนี้ก็ หาเวลามาได้นะครับอยากยิงมาก แล้วหากับข้าวด้วยครับ ก็ได้คลิปครับแต่เสียดายที่ไม่ได้ช็อตยิงครับแต่ก็ได้ตัวครับ มันเปิดกล้องไม่ทันจริงครับอยู่ๆมันก็มาขึ้น เราไม่ได้ เตรียมตัวไว้ก่อนนะครับนี่ครับเป็นปัญหาของ พรานยิงปลาที่อัดคลิปนะครับส่วนใหญ่จะเปิดกล้องไม่ค่อยทันกันครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็มีตัวให้เห็นเนี่ยครับผลงาน เอาไว้โอกาสหน้าคลิปต่อไปแล้วกันครับ ก็มาตามลุ้นกันนะครับว่า จะได้ตัว ได้กับข้าวไปกินกันไหม ยังไงก็ฝากนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเชตลาพันปลาสุโขทัยพลัดถิ่นด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แกงปลาแรดใส่หน่อไม้ดองครับ ปลาแรดที่ไปยิงได้วันนี้แปรรูปเรียบร้อยครับ มีไข่ด้วยครับ